ประมาณพฤษภาฝนจะเริ่มตกมา พฤษภามิถุนากรกฎาฝนจะเริ่มตกมาน้ำก็จะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ถ้าตามเขาเรียกว่าตามธรรมชาตินะคะ น้ำจะเพิ่มระดับมาเรื่อยๆ ปลามันก็จะพร้อมที่จะวางไข่ในแต่ละสายพันธุ์ของปลา ส่วนใหญ่มันจะวางไข่ในช่วงนี้ มันก็จะเข้ามาตามน้ำเข้ามาวางไข่ในบุ่ง ตอนแรกเราเห็นจำนวนที่มันเยอะ แล้วเราจะทำยังไงกับมัน ช่วงหลังๆมา 5-7 ปีนี้คือเราเล็งเห็นว่าการขึ้นลงของแม่น้ำโขงมันผิดปกติมากทำให้จำนวนปลาลดลงหนึ่งก็คือน้ำขึ้นลงผิดปกติปลามันปรับสภาพปรับตัวไม่ทันสองคือจากมนุษย์เราที่เราทั้งอุปกรณ์หาปลาของเรานี่แหละมันก็ทำให้ลดลง โซนของตำบลหาดคัมภีร์นี่คือมันจะมีบุ่งแล้วก็มีปลาที่ชุมกว่าที่อื่นเยอะที่เรากังวลที่สุดคือช่วงที่น้ำขึ้นแล้วปลาเข้ามาวางไข่ในบุ่งเขาจะมาดักไอตอนที่ปลาเข้ามาวางไข่ในบุ่งเขาจะทุกตัวเลยจะโดนเก็บทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแค่ช่องน้ำเล็กๆ จากแม่น้ำโขงที่เข้ามาในบุ่งมันจะเป็นร่องน้ำแค่ประมาณนี้เขาก็จะดักรอตรงนี้เลยเขาก็จะนั่งช็อตแล้วก็ตักขึ้นเรือเขาเลยนะคะ
นี่หมายถึงว่าคนในพื้นที่คนที่อื่นหรือว่าคน
มีในพื้นที่บ้าง แล้วก็คนนอกชุมชนบ้างนะคะ ปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยปลาพันน้อยที่เขาตายค่ะบุงบ่ทันได้ออกไปใหญ่ทางน้ำโขงซะปกติเขาสิไข่ในบุงใหญ่เขาออกไปใช้ชีวิตทางนอกเนาะแล้วก็ไอ้บางเทื่อมันยังน้อยอยู่น้ำมาท่วมซะก่อนมันก็บ่ทันได้ใหญ่มันคือปลาใหญ่กินก่อนจำนวนพันธุ์ปลาพวกนี้มันก็ลดลงหลายค่ะช่วยเขาเรื่องงบประมาณในการให้ความรู้กับชุมชน กับเยาวชนในบ้านเขาสนใจบ่หรือว่าเห็นแย่บ่ค่ะ
งบจัดตั้งองค์กรประมงหมู่บ้านขึ้น
คือเรื่องโครงการนี้เรายังไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะเสนอในรูปแบบไหนหรือว่าเราจะทำสำเร็จไหม แต่ถ้ามีแบบว่ามีที่ปรึกษามีที่ให้เราแบบเสนอว่ามีคนจะช่วยแก้ปัญหาให้เราไหมในรูปแบบที่เราเจออยู่นี้อย่างนี้นะคะ เราก็อยากทำอยากเหมือนกับว่าเราขอความร่วมมือหรือเราอยากให้ความร่วมมือกับกลุ่มนะคะ
หนึ่งสองสาม
เรามีข้อกังวลแล้วเราก็หาที่สรุปไม่ได้คือ 1 ข้อมูลที่เราได้รับ เราไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลที่ไหนจากใคร หรือโครงการใหญ่ๆที่เขาพูดมาน่ะเราไม่รู้จัก แล้ว เรามีแค่ข้อมูลว่าจะมีเขื่อนนะน้ำจะท่วมบ้านนะแค่นี้ แล้วเราเตรียมที่จะเก็บข้อมูลเราเป็นชาวบ้านธรรมดาบางคนก็มีความรู้บางคนก็จบป.6 อะไรอย่างนี้ไม่มีความรู้คือจะเก็บข้อมูลจริงๆจังๆคือเรายังทำไม่เป็นหรือว่าศักยภาพเรายังทำไม่ได้ให้มันออกมาแบบ ดูดีนะคะให้มัน เลยมันเป็นความผูกพันความรักยิ่งของเราที่เราใช้ชีวิตร่วมกับแม่น้ำโขงนะคะ เราใช้ชีวิตกับมันมามันทั้งให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกว่ามันผูกพันมากเลย มันไม่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ความหลากหลายของอาหารที่ได้ชัดเจน
ใช่ความหลากหลายมันชัดเจนมากมันไม่ใช่แค่อาหารมันกลายเป็นอาชีพหรือกลายเป็นรายได้เราได้ชัดเจนเลยอะค่ะถ้าทำเป็นงานวิจัยออกมาจริงๆมันถือว่าเป็นอาชีพเราที่ชัดเจนมากค่ะ